เราก็มาถึงเรื่องที่ 4 นะคะ เด็กๆ นั่นก็คือ การปฏิบัติกิจวัตรประจำวันนะคะ การทำกิจกรรมต่างๆ ในเวลากลางวันและกลางคืนมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ ในเวลากลางวันก็จะมีแสงสว่างที่เยอะมากใช่ไหมคะ เด็กๆทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะคะ เราจึงสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมาโรงเรียน การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ หรือการทำกิจกรรมที่ออกนอกบ้านนะคะ เด็กๆไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การปลูกผัก การออกไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อน สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เราสามารถปฏิบัติได้ในเวลากลางวัน กลางคืนนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง กลางคืนที่คุณครูสอนไปก็คือ กลางคืนจะมีความมืดใช่ไหมคะ แล้วก็มีแสงสว่างที่น้อย กิจกรรมต่างๆที่เราสามารถทำได้นั่นก็คือการทำกิจกรรมที่อยู่ภายในบ้านของเรา เช่น การพักผ่อน การทำการบ้าน การดูทีวีในบ้านและที่สำคัญเลยนะคะ เมื่อเราทำกิจกรรมมาทั้งวันแล้วในเวลากลางคืน เราก็ควรที่จะนอนหลับพักผ่อนนั่นเองนะคะ เด็กๆนี่ก็จะเป็นการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องที่ 5 นั่นก็คือเรื่องสัตว์ที่เรามักจะพบเห็นได้บ่อยในเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ เด็กๆในเวลากลางวันเด็กๆ มักจะเห็นสัตว์อะไรบ่อยๆ บ้างคะเด็กๆที่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ตื่นมาตอนเช้าเลยก็จะมีไก่ นกนะคะ สุนัข แมว มีอะไรอีกคะเด็กๆ ก็มีเป็ดนะคะ หรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่มักจะออกมาหากินในเวลากลางวันนะคะ เด็กๆ ส่วนสัตว์ที่เรามักจะพบได้บ่อยในเวลากลางคืน ก็คือค้างคาว นกฮูก หนู งู หรือแมลงบางชนิดนะคะ หรือผีเสื้อกลางคืน อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่มักจะออกหากินในเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆ